พลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่พบปะกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและก็เยี่ยมชมการดำเนินงานของตลาดกลางณตลาดกลางข้าวและพืชไร่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยพลเอกปัทมพงศ์ประถมพัฒน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ครับและคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์โดยพลเอกฉัตรชัยยืนยันนะครับว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ที่จะฟื้นฟูตลาดกลางเพื่อให้เป็นกลไกที่จะอำนวยความสะดวกแก่เกษตรกรให้สามารถที่จะนำข้าวเปลือกมาจำหน่ายและมีการแข่งซื้อแข่งขายและประมูลราคาจากผู้ประกอบการรับซื้อผลผลิตข้าวพร้อมทั้งมอบหมายให้กับกรมการค้าภายในครับจัดกิจกรรมในพื้นที่เพาะปลูกข้าวที่สำคัญสองกิจกรรมคือคือเรื่องของการจัดให้มีการตลาดกลางเป็นสถานที่ทำการในการซื้อขายข้าวเปลือกและใช้วิธีการแข่งซื้อแข่งขายประมูลราคาทั้งฤดูการผลิตข้าวเปลือกนาปรังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทับสองห้าห้าเก้า นะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้จนถึงเดือนมกราคมปีหน้าในตลาดกลาง ห้าสิบห้า แห่งจากทั้งสิ้น หกสิบสี่ จังหวัดครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังกำหนดนะครับให้มีการจัดประชุมชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการทราบถึงประโยชน์ของตลาดกลางสินค้าเกษตรที่จะเป็นเครื่องมือครับในการยกระดับราคาสินค้าเกษตรและกระตุ้นให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนั้นเห็นถึงความสำคัญและเข้ามาซื้อขายโดยใช้พื้นที่ตลาดกลางและระบบการซื้อขายของตลาดกลางให้มากขึ้นในทุกพื้นที่ครับ ก็เรียกว่าผู้ซื้อกับผู้ขายเจอกันเองไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางก็น่าจะทำให้ราคานั้นดีขึ้น